วันนี้พี่จะมาให้เคล็ดลับในการดึงดูดเงินเข้ากระเป๋ากันนะคะสำหรับใครที่เป็นพ่อค้าแม่ค้านะคะหรือใครที่ใช้กระเป๋าทั่วไปนะคะแต่ก่อนพี่ใช้กระเป๋าดักทรัพย์นะคุณอาจจะเป็นกระเป๋าธรรมดาพี่ก็เลยไปหาซื้อที่อันนี้คือเกือกม้านะคะทุกคนรูปทรงเกือกม้าเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินอ่ะแล้วเพื่อนๆใช้กระเป๋าแบบไหนก็ได้แต่ที่สำคัญในกระเป๋านี่ค่ะตามเคล็ดลับที่เราได้ไปเรียนรู้ตามหลักกฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลนะหนึ่งเลยเพื่อนๆต้องมีความสุขในการใช้กระเป๋าค่ะแล้วก็พูดภาษาบวกๆลงไปในกระเป๋า เงินของเราค่ะแล้วก็สวมกันเป็นว่าวันนี้เราออกไปค้าไปขายใช่ไหมเงินจะไหลมาเทมาเข้ากระเป๋าเราเยอะมากแล้วก็มาทั้งวัน ทั้งยามหลับยามตื่นยามกลางคืนยามกลางวันแล้วก็มีเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บร่ำรวยขึ้นอ่ะเราต้องมโนขนาดนี้เลยค่ะเพื่อนๆแล้วที่สำคัญสมมติว่าเรามีกระเป๋าหนึ่งใบอ่ะเขาเขาบอกเลยว่าห้ามให้เราเนี่ยกลับหัวกลับหางเงินค่ะให้เราเอาหน้าแบบนี้มาอย่างนี้แล้วก็ไม่ได้ไม่ให้ใส่บัตรเครดิตเพื่ออะไรคะเพื่อป้องกันไม่ให้เราไปกดบัตรเครดิตเพิ่มจนทำให้เรามีหนี้สินเพิ่มขึ้นนะคะถ้าใครที่อยากหมดหนี้ก็ลองเอาบัตรเครดิตไปซ่อนไว้แล้วก็ไม่ต้องใช้หรือเงินเดือนออกเงี้ยค่ะเวลาค้าขายได้ก็แบ่งเงินส่วนหนึ่งเก็บออมไว้เพื่อเอาเงินส่วนหนึ่งเอาไปลงทุนต่อยอดจะทำให้เพื่อนๆอ่ะมีรายได้เยอะขึ้นนะคะแล้วก็ทีเนี้ยเพื่อนๆก็จะมีเงินเต็มกระเป๋าเลยทีนี้ค่ะอันดับแรกก่อนที่เราจะมีเงินเต็มกระเป๋า นะคะให้ให้เราค่ะนะ มโนตัวเองแบบนี้ว่าเหมือนที่จะแบ่งปันในเรื่องของการเงินเนาะขอโทษนะกระเป๋าที่ผ่านมาที่เราแบบไม่ได้สำนึกรู้คุณกับเธอเลยต่อไปนี้จะสำนึกรู้คุณกับเธอนะขอบคุณมากเลยนะลูกนะรักนะต่อไปนี้ดึงดูดความสุขความโชคดีความเฮงความปังเงินทองไหลมาเทมานะวันนี้ค้าขายได้วันเท่าไหร่วันละ สองพัน บาทใช่ไหมก็รู้สึกว่าเราจะได้เงินสองบาทนะแล้ว สองพัน บาทใช่ไหมเราก็ได้เงิน สองพัน บาทเรียบร้อยแล้วหรือแม้กระทั่งหุ้ย กระเป๋านี้จะดึงดูดเงินให้เรา สี่แสน บาท เราก็รู้สึกว่าเราได้เงินเงิน สี่แสน แน่นอนหรือวันนี้ขายของหมดเกลี้ยงได้เท่าไหร่คะให้รู้สึกเลยว่าวันนี้ขายของหมดเกลี้ยงได้ สองหมื่น ใช่ไหม ก็รู้เลยว่าเงินจะเข้าเข้ากระเป๋าเรา สองหมื่น บาทค่ะ มโนไปก่อนค่ะถ้าเป็นไปได้หาภาพมาดูนะหรือเอาเงินมาดูมาแปะเป็นภาพไว้ดูก็ได้ค่ะส่วนตัวตัวเองเนาะแล้วก็มโนจิตไปว่าวันหนึ่งน่ะจะมีเงินเต็มกระเป๋าแบบนี้แล้วก็จะดึงดูดเงินวันละ สองหมื่น สองพัน สามพัน ก็แล้วแต่อย่าอย่าโฟกัสที่กำไรค่ะถ้าเราโฟกัสที่กำไรขายของทำไมวันนี้ได้กำไรน้อยกำไรไม่ได้หรือขาดทุนมันก็เลยขาดทุนค่ะเพื่อนๆลองเลิกคิดเรื่องขาดทุนเลยค่ะให้ท่องคำนี้ว่าค้าขายร่ำรวยค้าขายร่ำรวยนะคะขายดีขายปังขายหมดไม่พอขายไม่ว่าจะขายอะไรก็ขายดีขายปังขายหมดไม่พอขายลูกค้าแย่งกันซื้อแย่งกันลุมซื้อแย่งกัน แบบ รุมกันกินน่ะใครที่ขายของกินก็รู้สึกว่าโหลูกค้ากินแล้วอร่อยกินแล้วติดใจซื้อแล้วซื้ออีกซื้อซ้ำหรือแม้กระทั่งใครขายของใช้ก็รู้สึกว่าลูกค้าใช้ดีเห็นผลแล้วก็ซื้อแล้วซื้ออีกซื้อซ้ำนะให้เรามโนไปแบบนี้ไม่ว่าเราสต็อกของ อะไรก็ช่างก็ให้รู้สึกว่าเราสต็อกของนี่จะขายดีขายหมดเกลี้ยงไม่พอขายแล้วมันจะก็จะขายดีขายหมดเกลี้ยงไม่พอขายเพราะเราเคยมโนแบบนี้เราเคยคิดแบบนี้ว่าโพสมากโพสน้อยก็ขายดีขายปังขายหมด เราก็ได้ขายดีขายปังขายหมดค่ะนะคะทุกคน นี่แหละเคล็ดลับหรือถ้าเป็นไปได้คุณอาจจะพกสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอาไว้ในกระเป๋าอย่างนี้ก็จะมีหลวงพ่อพระสังกัจจายปกติพี่จะแขวนไปแบบนี้ค่ะนะเอาไว้โปรแกรมจิตต่อไปนี้เราจะไม่เราจะคุยกับหลวงพ่อบ่อยๆแล้ว เพราะว่า ถ้าเราไม่คุยเราจะรู้สึกไม่มีความสุขถ้าเราปรึกษาท่านเราก็มีความสุขค่ะแล้วเรามองหน้าดูหน้าท่านแล้วมีความสุขนะ แค่นี้แหละลองทำดูค่ะเพื่อนๆนะลองขอบคุณเงินขอบคุณเงิน ทุกบาท ทุกสตางค์ที่เราหามาได้ต่อไปนี้นะมันจะเหลือกินเหลือใช้เหลือออมได้เป็น หมื่นได้เป็นแสนได้เป็นล้านง่ายๆสบายๆต่อไปนี้ฉันจะมีเงิน เหลือกินเหลือใช้ร่ำรวยขึ้นนะคะให้เราโปรแกรมจิตประมาณนี้นะคะ แล้วก็พูดแต่สิ่งดีๆค่ะเอาเวลาที่เหลือนะมาลองนะ เรียนรู้การสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์แล้วก็ทำคลิปทุกวันทุกวันเพื่อนๆก็จะมีรายได้มากขึ้นแน่นอนค่ะนะก็ขอจบคลิปนี้แค่นี้ก็ลองเอาเคล็ดลับขอบคุณนะมากรักรักนะขอบคุณมากที่จะดึงดูดเงินให้เรามีเงินเต็มกระเป๋าแล้วก็วันนึงเราจะซื้อกระเป๋าใบใหม่มาให้จะเอาแบบใบใหญ่ๆที่ใส่เงินได้เยอะเลยนะแล้วเราจะรักกันนะขอบคุณนะดึงดูดเงินมาให้แม่เยอะๆนะให้เราคุยกับเขาค่ะ แล้วก็รู้สึกดีค่ะแล้วก็บอกเลยว่าดึงดูดได้จริงค่ะไปแล้วบ๊ายบายฝึกไม่ใช่ฝึกวันเดียวนะฝึกการฝึกในการใช้กฎแรงดึงดูดเนี่ยรู้สึกว่าโนได้แล้วแล้วก็ไม่โกรธไม่แค้นใครเนี่ย แล้วก็แบบต้องรู้สึกตลอดทั้งวันหรือแม้กระทั่งตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเราขยันหาเงินเก็บเงินการเงินของเราจะดีขึ้นแน่นอน ห้ามบ่นเกี่ยวกับเรื่องการเงินถ้าอยากให้การเงินไหลมาเทมา ถ้าอยากจะมีไอเดียในการหาเงินเชื่อหรือไม่ว่าถ้าคิดบวกแบบนี้หยิบจับอะไรมาขายก็ขายดีขายได้ทั้งนั้นค่ะแล้วก็ขายหมดด้วยนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นพี่ก็แนะนำให้ทุกคนค่ะมาเรียนรู้การสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ด้วยนะคะถ้าอยากมีรายได้ที่ไหลมาเทมาไม่สิ้นสุดเพราะว่ามันทำได้จริงค่ะเพราะเราเคยได้มาแล้วเราถึงมาแบ่งปันนะคะเพื่อนๆสำหรับใครนะที่อยากจะเรียนรู้คอร์สฟรีเรามีคอร์สให้เรียนรู้ฟรีออกมาสร้างตัวตนด้วยกันนะคะเริ่มต้นเรียนรู้แค่ฟรีลงทุนแค่หลักร้อยแล้วก็สามารถมา เริ่มต้นสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์แล้วทำให้เรามีรายได้หลักแสนหลักล้านกันค่ะใครที่อยากจะเป็น dealer เคียงข้างพี่ติดตัวพี่นะคะก็มาเรียนรู้ด้วยกันเนาะมาขายสบู่ล้างหน้าด้วยกันนะอาจจะทำกับพี่หรือไปทำคนอื่นก็ได้ปรึกษาก่อนได้เดี๋ยวเรามีเราแนะนำให้สำหรับใครที่อยากจะขายของออนไลน์นะ เพราะว่าพี่มีประสบการณ์มากกว่าสองปีในการขายของออนไลน์ความรู้ที่ผ่านมาสามารถทำให้ทุกคนขายดีขายปังและมีเงินเก็บได้แน่นอนค่ะเราจับบ๊ายบายขอบคุณมากนะคะที่มาติดตามขอบคุณมากค่ะไม่ว่าคุณจะเป็นใครนะคะยินดีที่รู้จักนะคะ อะไรลูก